การตรวจสอบถังดับเพลิงเคมีแห้งนะครับ ว่าเสื่อมสภาพหรือไม่เสื่อมสภาพสามารถทำได้หลายวิธีครับ วิธีที่1นะครับเราจะสามารถตรวจสอบจากมาตรวัดแรงดันตัวนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่มาตรวัดชี้อยู่ที่สีเขียวแสดงว่าแรงดันปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ชี้ไปที่สีแดงหรือสีขาวต่ำกว่ามาตรฐานแสดงว่าแรงดันไม่เพียงพออาจจะเสื่อมหรือรั่วได้นะครับ ส่งอัดใหม่อย่างเดียวนะครับ วิธีที่ 2 เราสามารถตรวจสอบวันหมดอายุที่บรรจุอยู่ที่ถังโดยถังเคมีแห้ง มักจะมีอายุใช้งานประมาณ 5 ปี แล้วแต่ผู้ผลิต แต่ก็ควรส่งตรวจสอบบรรจุเคมีใหม่ทุกๆปีนะครับ วิธีที่ 3 สามารถตรวจสอบจากสภาพภายนอกของถังได้นะครับ ว่า มีรอยสนิมไหมมีรอยบุบไหมหรือมีรอยรั่วหรือเปล่า เช็คว่าวาล์วสลักหรือสายฉีดเนี่ย มีสภาพสมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับ วิธีที่ 4 สามารถเขย่าเบาๆ ถังดับเพลิงเคมีแห้งถ้าไม่ได้ใช้นานๆจะจับตัวเป็นก้อน ให้เขย่าเบาๆฟังเสียงการเคลื่อนไหวของผงข้างใน ถ้าไม่มีเสียงหรือรู้สึกว่าแน่นต้องบรรจุใหม่ครับ ส่วนวิธีที่ 5 เราต้องตรวจสอบป้ายตรวจสอบ ป้ายตรวจสอบนี้นะครับนี่ควรมีการลงบันทึกการตรวจสอบประจำเดือนหรือทุกปีโดยเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่มีการตรวจสอบเกิน 1 ปี ควรเรียกช่างมาทำการตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วก็ส่งบรรจุใหม่ครับ